Thailand 2024 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะการประกวดของเราค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนใจดีนะคะ Boss Progress Group ค่ะ ร้าน 270 Coffee Restaurant and Resort by ภูนิรันดร์ร้านอาหารที่วิวสวยที่สุดในเชียงราย ศูนย์สุขภาพความงามและศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางดรยู นึกถึงผิวหนังและศัลยกรรมเพื่อความงาม มั่นใจปลอดภัย สบายใจทุกครั้งที่เข้ามารับบริการ นึกถึงศูนย์สุขภาพความงามและศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางดรยู ธนาคารออมสินภาค 9 โรงแรมเดอะริเวอร์รีบายกะตะธานี โรงแรมวันบัดเจ็ต สิงห์ปาร์คเชียงรายโซเชียลอินเตอร์ไพรส์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย บริษัทโรบินสันจำกัดมหาชนสาขาเชียงราย ซาบีนา บริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ชีวิตธรรมดา Coffee House Bistro and Bar โอไฮโอคาเฟ่ ป๊อกบาร์ร็อกเฮาส์ อินบ็อกคาเฟ่แอนด์บริสโต Fresh Station Best Food to Boot Up CR Car Rental M Print KS Hotel ร้านตึงนง Acting House ใจใจสตูดิโอ ห้องเสื้อ Stylista Dress ห้องเสื้อยัว ห้องเสื้อ Smile Way ขัวศิลปะเชียงราย ร้านดอกไม้ชิคฟลาเวอร์เชียงราย จีหมาล่า ลองจิม น้ำพริกน้ำเงี้ยวแม่น้อง ร้านอาหารมาลองเตอะ หมู่บ้านพิมุกเชียงราย บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศหม่องโจแอนด์ซัพพลาย และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ค่ะ และสำหรับ